สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะเช้าเช้าใช้สายบ่ายๆเย็นๆมีอะไรเป็นประเด็นเราก็จะหยิบยกมาทันทีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเหตุการณ์นี้ก็จะสื่อสารไปโดยเฉพาะพวกสูสูทั้งหลายพวกที่รู้ดีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแตกบอละสูผู้ที่หูดีนั่นแหละค่ะหูดีเหลือเกินมีบอตาที่บอสโจ เล่าโพสต์ ยาสรุดีอ่านไปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะในสิ่งที่อ่ะไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาล่าสุดมาเอี่ยมในกรณีที่เป็นกระแสเป็นประเด็นเป็นดราม่านี่แหละโดยเฉพาะสื่อสารนี้คลิปนี้หมอแม่สื่อสารไปพวกที่รู้ดีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอ่านเหล่าไปนั่นแหละค่ะอ่านเหล่าไปในกรณีที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงในเพจนี้บอสโจมีการโพสต์ไอ้ที่พวกรู้ดีพวกรู้ดีนี่แตกบอระสูนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอาถือว่าชัดเจนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละค่ะพี่น้องเป็นกระแสเป็นนู่นเป็นนี่มานมนานตั้งแต่วันที่สิบกว่าก่อนที่จะปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันก็มีกระแสนู่นกระแสนี่แต่แม่เจาะจงเฉพาะพวกที่รู้ดีอย่างนั้นแล้วกันนั่นนะคะอ่ะอ่านไปนั่นแหละค่ะไอ้พวกที่รู้ดีนะแตกบอระสูนั่นรู้ดีสิหายเลยนะ แม่อ่านให้ฟังถ้ายังไม่ได้ไปอ่านแต่แม่ก็เอามาอ่านให้ฟังจากโพสต์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเพจนี้แล้วก็ลงท้ายด้วยโจยมนินนั่นแหละค่ะนะคะ โพสต์อย่างนี้ ไม่ใช่ผมปิดกั้นนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนโยบายรับคนงานต่างประเทศมาทำงานมันยังมีหลายขั้นตอน เรื่องแรงงาน กระดาษทำงานนู่นนี่นั่นถ้ามาเยี่ยมยามมารับเชิญมาพักผ่อนหาที่อยู่ที่นอนต้อนรับไม่ใช่ปัญหาครับ แต่เรื่องมาทำงานที่วงผมยังไม่มีนโยบายนี้ครับ ยิ่งวงสาวน้อยวงเราเป็นที่จับตาของคนทั้งประเทศทั่วโลกอ่ะแม่เติมให้นะนะคะจะทำอะไรต้องรัดกุมรอบคอบครับ เป็นกำลังใจและขอบคุณพี่น้องต่างประเทศทุกๆประเทศที่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยครับและติดตามวงเราครับ โจยมนินอ่านไปพวกมือสูพวกรู้ดีนี่พวกสูอ่านไปกับการที่ตั้งแต่เอาอันนี้เหตุการณ์นี้คือพูดถึงเจาะจงคือสาวลาวนั่นแหละที่มันเป็นกระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอมาแล้วคนนั้นก็บอกว่าคนนี้บอสโจเป็นผู้สั่งบอสโจเป็นผู้ทำบอสโจเป็นผู้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรในการที่จะมานู่นนี่นั่นนะแล้วก็พอบอสโจมาโพสต์แบบนี้ ทุกคนก็คือฟังจากบอสโจเท่านั้น นั่นมันก็แสดงว่าพวกรู้ดี รู้ดีไม่พอแถมมานั่งเขียนนั่งวิจารณ์นั่งคอมเมนต์ว่าโอ้ยเหตุการณ์นี้นะบอสโจเอาอยู่แล้วบอสโจพาไปบอสโจพามาบอสโจสั่งบอสโจนู่นบอสโจนี่บอสโจเป็นคนกำกับอยู่พอบางคนไปแย้งบอกว่าโอ้บอสโจเขาไม่ได้เป็นคนสำคัญขนาดนั้นหรอกแม้กระทั่งหมอแม่เองมีการพูดในคลิปหลายคลิปในกลางๆคลิปท้ายๆคลิปก็จะเป็นประมาณว่าทุกคลิปเนี่ยก็จะมีคนบอกว่าเธอไม่รู้ดีอะไรย่ายย่ายเจ้าเอ่อปักหมอบ่ฮู้ดีอย่างนู่นนี่นั่นบอสโจเขาเป็นคนสั่งการ บอสโจเขาจะเหมือนกับว่าเป็นคนสำคัญของบอสโจถ้าเขียนแบบนี้แล้วมันก็แปลให้ว่าอาจจะมีการมา มันก็เป็นปกติคนที่ มาดันด้นมาเอาง่ายๆแล้วก็จะโอเคให้อยู่ให้กินนู่นนี่นะอะไรอย่างไรแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามานี่แล้วมา support แล้วให้รอบางคนเขียนบอกว่าโอ้ยบอสโจบอกว่าให้มาออริชั่นออริชั่นวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานู่นนี่นั่นโอ้โหรู้ดีสิหายเลยนะพวกเมืองเมืองนี่แตกไหมล่ะบอสโจโพสต์แบบนี้อ่านไปถ้าไม่อ่านช่วงนี้หมอแม่รู้สึกว่ากระแสแรงในการจัดพวกไอ้พวกรู้ดีเอางี้แล้วกันนะนะแตกบ่ละสูไอ้พวกคำว่าละสูเนี่ยกับพวกที่รู้ดีนะพี่น้องนะ เอฟ ซี ของช่องฮักนะสเป็นของมาดามหน่อยของหม่อมแม่เองนี่มีเยอะแยะมากมายมี เก้าสิบเก้าจุดเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าใจในความในคำอธิบายของหมอแม่เล่นโซเชียลมันต้องเล่นให้เป็นบางครั้งนี่รู้ดีกว่าเป็นผู้บริหารเจ้าของวงอีกเช่นเรื่องนั้นเรื่องนี้แม่งรู้ดีสิหายเลยนี่แหละคือเหตุการณ์ที่พอบอสโจออกมาเป็นแบบนี้แล้วโพสต์ให้ฟังแบบนี้แล้วมันเข่าหูเข่าตามูสูบอหรืออ่านแล้วยังตีความหมายออกไม่ได้หรือเปล่าเมื่อวานเมื่อเช้าโอ้โหกระนำ summer sale หม่อมแม่ไอ้พวกมือสูมือสูหมายถึงพวกที่รู้ดีนะพี่น้องนะด้วยความเคารพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทางช่องนี้โอเคท่านเข้าใจท่านรู้ท่านตีตีแตกว่าในการกระทำที่เห็นออกมาทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันแปลว่าอะไรอย่างไรแต่บางคนแม่งรู้ดีสิหายเลยรู้ดีเอ่อโอ้เป็นคน วงนอกวงในภายในของเขาประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะแต่เหตุการณ์นี้หมอแม่มาแปลให้ฟังเลยเหตุการณ์นี้ก็คือยังไงเขาก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเพราะว่าเขาดูอยู่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูถ้าจะไปนั่งบอกว่าเป็นคนพิเศษโอเคเรียกมาบางคนเขียนมาบอกว่ามีการทักมาแล้วออพอหมอแม่มาอธิบายในคลิปในบางช่วงบางตอนที่ เอฟ ซี เขียนมาหมอแม่ไปแย้งว่าไม่น่านะบอสโจไม่น่าจะนี่เพราะว่าการที่รับคนต่างด้งต่างด้าวหรืออะไรอย่างไรไม่มีแต่ถ้าบอกว่าโอเคมาออดิชั่นออดิชั่นตามเดิมแต่คนที่บอกว่ามาออดิชั่นเขาก็ยังไม่ได้พูดสักคำเลยว่าบอสโจมีแต่บอกว่าโอเคทักมาหาพ่อแล้วยกโป้ง ทักมาหาพ่อแล้วยกโป้งเท่านั้นเองแต่เขามาเองนู่นนี่แต่ผู้รู้ดีนี่ก็เอาไปหาแล้วใช่มาเถียงมาแม่นี่แหละใช่บอสโจสั่งมาให้เดินทางมาสิบสาม สิบสี่ว่าสั้น โอ้ไอ้พวกนี้รู้พวกรู้ดีนี่แหละไอ้พวกนี้แหละพวกเล่นโซเชียลบ่เป็นรู้ดีสิหายเลยรู้ดีกว่าคนเป็นเจ้าของวงอีกพอคำว่าโพสต์แบบนี้แตกไหมล่ะมุสูน่ะนะมุสูก็พวกที่รู้ดีนี่ล่ะไปอ่านหรือยังอ่านไปน่ะล่ะค่ะฉะนั้นก็คือเนี่ยแม่อ่านให้ฟังแล้วนี่ถ้าไม่อ่านก็ไม่เป็นไรเพราะคนที่มาจ้องแม่จ้องมาทัวร์ลงจ้องนู่นจ้องนี่แม่กลัวที่ไหนล่ะทัวร์ลงน่ะนะถ้าจะพูดถึงนะแต่ตอนนี้ก็คือเห็นไหม บอสโจโพสในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงเมื่อหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงผ่านมานี่แหละเพราะว่าแม่ติดแขกพอแขกเพิ่งไปแล้วแม่ขึ้นมามาขึ้นเวทีทำคลิปนะนี่คือทำคลิปนะเขียนมาแม่จะอ่านแล้วคนนี้คือคือกับการที่รู้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้โอเคในกรณีที่ สาวลงสาวลาวนี่แหละนะฉะนั้นก็คือโอเคเราเข้าใจแล้วในการที่บอสโจโพสแต่เหตุการณ์นี้มันอย่างไปถึงอะไรมันส่อไปถึงกับการที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในสาวน้อยนี่ไอ้พวกที่บอกว่าหวังดีหวังดีหวังดีรู้ดีนั่นน่ะไอ้พวกรู้ดีนั่นน่ะเป็นเป็นหอ ก่อเกิดแห่งการดราม่าถ้าจะพูดตามจริงอย่างเช่นเหตุการณ์นี้เห็นจัดจะแจ้งแจ้งเลย หลายคนในช่องหมอแม่นี่แหละไม่รู้ว่าเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าไม่รู้รู้ดีสิหายนั่นน่ะเพราะว่าอะไรเอ้ยที่มึงพูดนั่นไม่ใช่เพราะว่าหมอแม่มองว่าเฮ้ยกับการที่ขึ้นเวทีเราก็ได้ยินว่าไอ้ไอ้อีลาบอกว่าไอ้สาวลาวนั่นบอกว่าทักมาหาพ่อโจดนแล้วแต่ว่ากับบอนี่มีคำตอบหยังหลายช่องที่ไปสัมภาษณ์ก็บอกเขาก็พูดอยู่ว่าเขาไม่ได้มีคำตอบจากบอสโจจากพ่อโจแต่ยกโป้งยกโป้งไม่ได้หมายถึงว่าให้เดินทางมาแล้วคนก็มาเถียงหมอแม่อีกนั่นแหละว่าโอ้ยหามึงเอ้ยมึงไม่รู้อะไร เขาบอกมาตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ถ้าเป็นโพสต์แบบนี้คิดว่าบอสโจส่งมาเหรอเขาอธิบายชัดเจน เขาก็รู้เขาก็มีความรู้เขาก็มาระวังรอบคอบอยู่กับการที่เอาใครมานู่นนี่นั่นมันก็เกี่ยวกับเรื่องหนังสือเรื่อง paper เรื่องเอกสารเรื่องอะไรต่างๆในคนที่จะรับคนมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรพอเขามาพูดแล้วนี่ไงก็บอกแล้วไงหนุ่มโจบอสโจเองเขาเป็นผู้บริหารสมองเพชรซึ่งเขามองทะลุปูโป่งเลยอะพวกมึงเป็นกระแสกระแสแล้วเขาเป็นคนชัดเจนนี่ไงออกมาตอบให้พวกเมืองเมืองฟังทั้งหลายแล้วนี่แล้วแตกบอละสูนั่นน่ะไอ้พวกรู้ดีนะพูดถึงพวกรู้ดีเหลือเกินนะนี่นะมันก็จะเป็นตัวอย่างเป็น case study ให้ว่าอย่าไปรู้ดีพวกมึงรู้ดีแต่ถ้าบอกว่าโอเคคิดว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ว่าไปอย่างแต่นี่บางคนฟันธงเขาบอกใครมาสิบสาม สิบสี่หามไงมึงไม่รู้เรื่องไงมึงไม่รู้เรื่องมึงตามข่าวมึงหาข่าวให้มันละเอียดกว่านี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรถามย้อนกลับพวกมึงไอ้พวกมึงรู้ดีเนี่ยระหว่างมึงกับกูนี่รู้ดีมากใครรู้ดีมากกว่ากันอย่างนั้นแล้วกันอันนี้ฝากไว้ในฐานะที่ขั้นแขวข้างข้าใจแล้วกันเห็นว่าโจมาออกอย่างนี้แล้วนี่ก็คือเขาเป็นคนชัดเจนเราก็เห็นไหมออกมาตอบชัดเจนแล้วแตกบอละสูนั่นนะพวกที่รู้ดีนะคะนี่ค่ะพอหอมปากหอมคอเป็นคลิปค่ะพี่น้องค่ะอาเขียนมาถ้าคิดว่าแม่อธิบายผิดขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจพี่น้อง เก้าสิบ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่เห็นด้วยไปกับหมอแม่ คิดต่างก็ไม่เป็นไรในการคิดต่างที่มีเหตุผล แต่การคิดต่างที่บางคนก็แม่งคิดต่างแบบรู้ดีโอ้โหเชื่อกูนี่กูเป็นคนมีข้อมูลนั่นน่ะ เลิกเถอะไอ้พวกนี้น่ะนะแตกบ่ละมูสูนั่นน่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ